อบอุ่นที่สุด ปิ่น เก็จมณีกลับมาร่วมเฟรมครอบครัวอีกครั้ง หลังจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากับ เจเจตริน เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทำเอาหลายๆคนช็อกกันหนักมากเมื่อนักแสดงคุณแม่ลูกสามปิ่น เก็จมณีได้ออกมาพูดต่อหน้าสื่อมวลชนครั้งแรก ในเรื่องจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากับเจเจตริน พร้อมเปิดใจว่าไม่เสียดายเวลา ยี่สิบ ปีที่อยู่เป็นครอบครัวกันมาส่วนสถานะกับอดีตสามีคือเพื่อนกัน และเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกชายซึ่งพักหลังมานี้จะว่าแม่ปิ่นเองใช้เวลาไปกับการทำกิจกรรมหลายอย่าง และออกไปพบปะเพื่อนๆและอยู่กับลูกชายท้าสามเป็นส่วนใหญ่ ปิ่นเจร่วมเฟรมกันอีกครั้งหลังแยกทางรักล่าสุดเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆใจชื้นกันอีกครั้งเมื่อลูกชายคนกลางอย่างเจ้าขุน ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมระบุแคปชั่นว่าแฟม อีกทั้งยังเป็นภาพที่ปิ่นเจร่วมเฟรมครั้งแรกหลังแยกทางรักเลยก็ว่าได้ ถือเป็นเรื่องราวดีๆส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว งานนี้ด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันล้น ไอจี อาทิ รักอะ อบอุ่นมากครับ เจ เค Love this pic น่ารักจังเลย น่ารัก มีความสุข เป็นภาพที่อยากเห็นในทุกเทศกาล Merry Xmas น่ารักที่สุดเป็นต้น